นักเรียนชั้นม.6 รุ่นเชอที่รักทุกคนคะ โมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะคะที่ทรงนำชีวิตของนักเรียนทุกคน มาจนถึงความสำเร็จในวันนี้
Straight lines, empty spaces, untied, out of patience, all because of me. It's been
ขอบพระคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาความฉลาดเฉลียว ความเก่ง ความสำเร็จ และสำคัญที่สุด ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ PRC Spirit
Always be a mystery. Will there always be a missing part of me? Thinking back on all the things I couldn't see in front of me, a mystery.
เราทั้งหลายคือรุ่นพี่ชั้นโตที่สุดในโรงเรียนนี้ แต่ต่อจากนี้ไป เรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคม ที่ใหญ่กว่า เรากำลังจะกลายเป็นรุ่นน้องที่สุด ในมหาวิทยาลัย หรือในองค์กร ที่เราจะ ไปเรียนรู้ ดังนั้น เราต้องปรับตัว อย่างมาก สำหรับสิ่งใหม่ ที่รอเราอยู่ข้างหน้า
จงภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองนะคะ เพราะความสำเร็จในปีนี้ในครั้งนี้มันไม่ใช่เป็นแค่เพียงการจบหลักสูตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ธรรมดานะคะ แต่เป็นการเรียนที่ นักเรียนต้องใช้เวลาเรียนอยู่ท่ามกลางเวลาที่วิกฤตของโลกในการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ
Will there always be a missing part of me? Thinking back on all the things I couldn't see in front of me, a mystery.
เราได้มาอยู่ร่วมกันเป็นครั้งสุดท้ายใน PRC เป็นความรู้สึกที่มีความผูกพัน มีความรัก และมีความสามัคคีกันในพวกเรากันเอง พอจบไปแล้วเนี่ยไปทำงานอย่างเดียวไม่พอก็ต้องศึกษาหาความรู้ พัฒนางานของตัวเองให้มีความทันสมัย มีความคิดริเริ่มคิดนวัตกรรมคิด แนวทางในการดำเนินชีวิต ในการทำงานให้ สมกับเป็นที่ไว้วางใจของทุกคน
โลกที่รอเราอยู่ข้างหน้า มันกว้างใหญ่ไพศาลนัก มีหลายสิ่ง ที่ให้เรา ลองทำได้เรียนรู้อีกมากมาย จงเข้มแข็งและกล้าหาญ ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้าไว้ แล้วชีวิตของเราต่อจากนี้ ก็จะเติบโตขึ้น
วันนี้ เมื่อนักเรียนจะต้องออกจากรั้วน้ำเงินขาวแห่งนี้ไป และใช้ชีวิตในโลกที่มีแต่ความไม่แน่นอน นักเรียนจงมองสถานการณ์ต่างๆด้วยปัญญาและด้วยความเข้าใจในความเป็นจริง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และยึดมั่นในสิ่งที่ดีงาม ขอพระเจ้าทรงนำนักเรียนทุกคนนะคะและประทานพรอันประเสริฐมาเหนือนักเรียนทุกคนให้มีความเข้มแข็งให้มีความคิดมีสติปัญญากล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ขอพระเจ้าประทานสันติสุขมาเหนือชีวิตนักเรียนและขอทรงโปรดดลบันดาลให้นักเรียนทุกคนได้พบกับความสำเร็จในชีวิตตลอดไปค่ะ
เรียนท่านผู้เทศนาผู้ให้โอวาทคณะผู้บริหารและคณาจารย์ทุกท่าน ดิฉันนางสาวนพนภาสุรพงษ์วานิชกุล ประธานนักเรียนหญิงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รุ่นเชอ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสรับฟังโอวาทคำสอนจากผู้เทศนาและผู้ให้โอวาท ซึ่งคำสอนข้อคิดและประสบการณ์จากวันนี้ ดิฉันในฐานะตัวแทนของนักเรียนรุ่นเชอทุกคน ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญ เพื่อนำไปพัฒนาทักษะความสามารถความคิด และนำไปต่อยอดในอนาคต จะยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม เป็นผู้ที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ในสังคมเป็นอย่างดี พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมอย่างเต็มที่ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
I can never be lonely. If you put your hand in mine, I can never be lonely. If you walk with me this time, I can never be lonely. If you promise you won't leave, I'll never be lonely. Lonely.
You're patient and you're kind. No fault that I can find. Yet I stand here bound to run. How little did I know how quickly love can grow. Please meet me as I am. I can never be lonely. If you put your hand in mine, I can never be lonely. If you walk with me this time, I can never be lonely. If you promise you won't leave, I'll never be lonely. Lonely.